จะเป็นยังไงเมื่อช้างน้อยไปเล่นห้องพี่เบนซ์ Bzx ทู จะยิงคมหรือไม่คม ไปดูกันเลย
เอาดิ เอาดิ เอาดิเนี่ย ชายโอ้โหเรียบร้อยครับผมช้างเก็บไปครับผมซูโมโม ที พี เอส เก็บไปฮะเนวมิดนะแม่นะฮะและซูโม ที พี เอส เก็บไปครับผมนะฮะเจ้านี้ตัดหมดไม่สนลูกใคร แม่ไม่ธรรมดาจริงๆครับผมนะฮะสำหรับซูโม ที พี เอส นะนะครับตัดหมดไม่สนลูกใครนะครับผมส่งตรงมาจาก โมโนโมธันวาครับผมโอ้โหแล้วหัวที่สั่งมาแบบรวดเร็วทันใจฮะ มา ของแท้ ไปครับผมนะฮะซูโม่ ที พี เอส ครับผมบอกอย่าเครียดไม่ได้ ไปปะแป้งขาวไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหแล้วหัวที่สี่มาแล้วว่ะเพื่อนกดหัวใจรัวๆให้ ช้างน้อยหน่อย ลงเลย
แอปเมาส์นะ
ฮะ
ลงเล่นอะลงเล่นอะตอนที่ลงเล่นอะ
อ่า เปิดตลอด
นั่นแหละ เปิดไว้เลยนะ
เฮ้ยแล้วช้างบูย่าแล้วตุยได้ไงอ่ะ ทำไมบูย่าแล้วตุยอ่ะเพื่อน คืออะไร คนชนะตุย คืออะไรครับเกม ใครรู้เม็ดไม่ ที่ว่ามันคืออะไรเนี่ย คนชนะแต่ตุย คืออะไรครับ